สวัสดีครับคุณผู้ชมและทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ บรรยากาศคนมาทำบุญที่วัด บ้านถ้ำ วัดบ้านถ้ำอำเภอท่าม่วงจังหวัด กาญจนบุรี วันนี้เป็นวันแรงงานคนเลยมาทำบุญ ปะ เราจะขึ้นเขา เราไหวไหมเนี่ย คนข้างหลังไหวไหม กำลังเดิน เดินขึ้นเขา จะมีมังกร จะมีมังกรเหมือนเหมือนกับกำลังเลื้อยลงจากถ้ำ ตอนนี้เดินกำลังใกล้จะถึง หน้าปากถ้ำแล้ว
พวกใส่กางเกงยีนมันเลยขึ้นไม่ถนัด
ถือเป็นอีกวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเมื่อมาเที่ยว อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ ผมมาเที่ยวที่นี่เป็นรอบที่สองแล้ว ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้า ปากมังกรแล้ว ตอนนี้เขากำลังเดิน เดินเข้าปาก ปากมังกรแล้ว
โอ้
มีบางคนดูมีบางคนดูท่าทางจะเดินขึ้นไม่ไหวครับ หน้าซีดหน้าเหลืองหมดเลยดูท่าทางจะไม่ไหว
โอ้ยขนาดกางเกงยีนมากเลย กางเกงมันร้อนมากเลย
ท่าทางจะไม่ไหว
กางเกงอึดอัดมากเลย
เขาพกยาดมมาด้วยครับคนนี้เขาพกเขาพกยาดมมาด้วย และน้ำ กำลังเดินขึ้น ไปในถ้ำ ข้างถ้ำจะมีภาพ ภาพประวัติของวัด วัดบ้านถ้ำ มีบางคนดูท่าทางจะไม่ไหวครับ เดินขึ้นขึ้นเขา เดินช้ามากเลย เขาพักอีกแล้ว ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูป
สามเณร ซึ่งคืนขึ้นมา กับ
อันนี้เป็นห้องน้ำของวัดบ้านถ้ำครับ วิวสวยมาก ห้องน้ำชมวิว มีจุดชมวิวด้วย จุดชมวิวสวยๆบนยอดเขา อันนี้เป็นถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราช ถ้ำคูหามังกรสวรรค์ ไหว้พระพุทธชินราชภายในถ้ำ อันนี้เป็นสมเด็จพ่อรอห้า หลวงพ่อใหญ่พุทธชินราช กำลังเดินขึ้นไปบนยอดเขา สูงชันพอสมควรแต่ว่ามีบันไดเหล็กอย่างดีเลย ตอนนี้ผมลงมาจากบนยอดเขาแล้ว อันนี้ทางลง หลวงพ่อเห็นตาทิพย์
อุ้ยประวัติด้วย ประวัติหลวงพ่อด้วยนี่
อันนี้เป็นที่ปักกลด ที่ปักกลด
เอ้าเป็นอันนั้นตัวนั้น เป็นห่วงสุยตัวนั้นพิเศษ
ตอนนี้กำลังลงมาจากถ้ำแล้ว มันจะเข้า เดินลง ไปทางท้องมังกร
หอดดีเสียกับกำอันด้วย อ่า ไปบ้านี่
ตอนนี้มา
มังกร
จากปากถ้ำเอ้ยปากมังกรแล้ว
ลอดถ้ำเขาเรียกว่าอ่า
จากปาก ปากมังกรแล้ว
อ่าลอดถ้ำปากแล้ว
อันนี้คือคนที่พูดเก่งๆนะครับ
นี่
คนที่ชอบพูด
อืม
ตอนถ่ายวิดีโอ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้โห สูงเหมือนกันนะนี่ที่เดินลงมาเมื่อกี้นะ
ตะเกียงตะเกียงทำไมปิด ตะเกียงทางนู้น พิเศษที่พ่อใหม่ห้ามมาย่ามขวัญหินเด้อพิเศษเด้อ พิเศษว่าฟังความเขาเด้อ
ซื้อน้ำคลายร้อน ซื้อน้ำกิน อันนี้เป็นร้านขายในวัด เจอ ตอนนี้ผมก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลัง กำลังจะกลับแล้วไปเที่ยวที่ใหม่ต่อ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตาม ช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆไปต่อดีกว่า
อ๋อ